คนหนึ่งที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจากที่ชุมนุมก็คือทนายอานนท์นำพานะครับเขาถูกควบคุมตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตามหมายจับในคดีเดิมแต่ปรากฏว่าขณะนี้ไปที่เชียงใหม่แล้วแต่ผู้การเชียงใหม่ยังไม่บอกว่าถูกควบคุมตัวไปอยู่ที่ไหนครับ วันนี้มีนักศึกษาประชาชนสื่อมวลชนไปรอสังเกตการณ์ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากนายอานนท์นำพาแกนนำ ผู้ชุมนุมและนายประสิทธิ์ครุธาโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะถูกควบคุมตัวไปฝากขังในความผิดฐานยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก กรณีที่เข้าร่วมการชุมนุมปราศัยที่ลานประตูท่าแพเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม แต่เมื่อถามพลตำรวจตรีพิเชษฐ์จีระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กลับระบุว่าการควบคุมตัวนายอานนท์และนายประสิทธิ์อยู่ภายใต้การใช้พรกฉุกเฉินไม่สามารถจะให้ข้อมูลได้ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะครับว่าตำรวจจะควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าจึงมีชาวเชียงใหม่บางส่วนเดินทางไปให้กำลังใจรวมถึงศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์อาจารย์นิธิให้สัมภาษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการประกาศใช้พรกฉุกเฉินครับ
ถ้าฝากแล้วมีประโยชน์ก็ฝากแก่ประชาชนทั่วไปดีกว่า ว่าเราต้องกดดัน ช่วยกันกดดันอย่างเต็มที่ที่จะให้ยกเลิกพรบฉุกเฉินอันนี้เสีย เพราะมันไม่จำเป็นและเป็นการเพิ่มอำนาจ ให้แก่กลุ่มบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจด้วย
การควบคุมตัวนายอานนท์นั้นยังทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชุมนุมกันในอาคารยุทธศาสตร์ภายในมหาวิทยาลัยนะครับเรียกร้องให้ผู้บริหารแสดงจุดยืนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีความคิดเห็นอย่างไร ในเมื่อท่านไม่บอกว่าประสิทธิ์ไม่ใช่นักศึกษาเนี่ยเราก็ถามกลับไปว่า ในฐานะที่มหาลัยเป็นมหาลัยแหล่งความรู้เนี่ย คิดอย่างไรกับประชาชน ที่เป็นนักศึกษามช.และถูกนะครับ อำนาจที่ไม่เป็นธรรมที่เราคิดกันเนี่ยว่าเป็นอำนาจไม่ทัน กระทำอยู่เนี้ย เป็นอย่างไรท่านอาจจะเห็นด้วยกับเผด็จการ ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้แต่เราอยากรู้ ในฐานะมหาวิทยาลัย
ล่าสุดในกลุ่มนักศึกษาเคลื่อนย้ายจุดชุมนุมไปยังศาลาอ่างแก้วภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยยืนยันว่าจะปักหลักชุมนุมจนกว่าจะมีความชัดเจนว่านายอานนท์และนายประสิทธิ์จะได้รับการปล่อยตัวอย่างปลอดภัยครับ